สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม Dream Up อีกเช่นเคย และวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัว Infinix Hot สามสิบ ห้าจี นะครับต้องแจ้งอย่างนี้ว่าแต่ก่อนแต่แต่ก่อนแต่ไรเราเหมือนเกิดไม่ใช่ ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ย Hot สามสิบ นะครับจะไม่ค่อยนิยมทำมือถือที่รองรับ ห้าจี เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับจะทำ Hot แล้วก็ข้ามไป Note แล้วก็ไป Zero เลยนะครับแต่รอบนี้นะครับ Hot หรือว่ารุ่นน้องเล็กสุดถือว่าเป็นมือถือที่ส่วนใหญ่จะเน้นใช้งาน สี่จี มากกว่าเนาะแต่รอบนี้ครับเขารองรับเครือข่าย ห้าจี แล้ว ตัวนี้จริงๆผมทำคลิป Unbox นะครับใน short ไว้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับเคสเป็นเคสใสนุ่มนิ่มนะครับเข็มจิ้มซิมคู่มือการรับประกันต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์สายชาร์จแถมมาให้เลยนะครับในตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนตัวเครื่องของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับอยู่ข้างๆผมเลยนะฮะเราจะเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับเริ่มต้นจากเรื่องของการทำงานนะครับโดยรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android สิบสาม นะครับครอบทำด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน สิบสามจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะฮะชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับอย่างเจ้าตัว Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ นะครับนับวันเนี่ย Dimensity ก็จะตั้งชื่อแบบว่าใกล้เคียงกับการ์ดจอในฝั่งของโน้ตบุ๊กกับคอมพิวเตอร์ พี ซี ขึ้นไปมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับเทียบได้กับ Dimensity เจ็ดร้อย นะครับตัวเก่านะที่เป็นแบบว่า ห้าจี นะครับพูดถึงเรื่องของการใช้งานแล้วเนี่ยผมมองว่าตัวนี้แรงกว่าอยู่ประมาณนึงเลยเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับแรมตัวนี้จะให้มาเป็น แปด กิกะไบต์ นะครับสามารถ Dynamic RAM หรือว่าเพิ่มแรมได้อีก แปด กิกะไบต์ ในตัวเครื่องเลยแล้วก็แรมตัวนี้จะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับส่วนในเรื่องของ ROM หรือ Storage นะครับให้ความจุมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นั่นเองเรื่องของการใช้งานสื่อโซเชียลต่างๆนะครับตัวนี้เล่นได้ลื่นๆสบายๆเลยนะครับจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับหรือว่าจะเป็น Instagram หรือว่า ไอ จี ก็เล่นได้สบายๆชิวๆนะครับถ่าย TikTok ได้ทั้งวันแน่นอนนะฮะส่วนเรื่องของการเล่นเกมผมเชื่ออยู่แล้วนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ผมได้มาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้ Infinix นะครับเน้นในเรื่องของการเล่นเกมซะมากกว่านะครับโดยรุ่นนี้นะครับผมก็ทดสอบเล่นเกมมา สี่ เกมหลักๆเลือกเกมที่มันแตกต่างกันนะครับเริ่มแรกอย่างเกม อาร์ โอ วี แล้วก่อนนะครับตัวนี้สามารถปรับ อาร์ โอ วี ได้สูงสุด หกสิบ frame rate แล้วก็ตั้งค่าได้ตามนี้เลยนะครับจากที่ผมเล่นมานะครับ อาร์ โอ วี เนี่ยก็เล่นได้ลื่นๆนะครับสบายๆ frame rate เนี่ยหล่นสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด เฟรมนะครับซึ่งถือว่ารับได้ใครที่จะเอาไปไต่ rank นะครับผมบอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นๆสบายๆนะครับจังหวะเข้า fight เนี่ยไม่มีหงุดหงิดแน่นอนเพราะว่าผมลองไปเล่นแล้วนะครับถือว่า อาร์ โอ วี ใช้ได้เลยผ่านนะครับถือว่าผ่านนะส่วนเรื่องของ พับจี นะครับเกม พับจี ตัวนี้จะปรับได้สูงสุดที่ สามสิบ เฟรมนะครับก็คือเป็นคุณภาพระดับสูงนะครับถามว่าจากที่เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับจังหวะที่โดดร่มเนี่ยอาจจะมีหน่วงบ้างนิดนึงแล้วก็จังหวะการบวกนะครับอาจจะมีกระตุกหน่อยๆนะครับด้วยความที่ patch เนี้ยมันเป็น patch แบบดราก้อนบอลไงก็จะมีแบบพวกเอฟเอฟเฟกอะไรต่างๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่าตัวเครื่องอาจจะยังต้องพัฒนาซอฟต์แวร์อีกนิดหน่อยนะครับถึงจะทำให้มันลื่นกว่านี้ได้นะฮะแต่จริงๆมันก็ถือว่าลื่นนะใน rate ราคานี้เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับถือว่ากลางๆแล้วกันนะสำหรับเกม พับจี นะครับเกมถัดมาอย่างเกม Asphalt ไนน์นะครับจริงๆเนี่ยผมลองเล่นแบบที่คุณภาพเริ่มต้นนะครับจริงๆก็เล่นได้ลื่นๆสบายๆไม่มีปัญหานะครับแต่ก็ลองเล่นในคุณภาพสูงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างผลปรากฏว่าเล่นได้นะครับลื่นๆนะครับอาจจะมีนิดนึงนะครับแบบจังหวะกระตุกเล็กๆน้อยๆจังหวะชนที่แบบว่าเอฟเฟกต์มันตะการตาจริงๆ frame rate อาจจะร่วงบ้างนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้แล้วก็เล่นได้สนุกอยู่นะครับส่วนอีกเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างกินสเปคก็คือเกม Black Desert Mobile นะครับตัวนี้เนี่ยก็เล่นมาปรับเป็นคุณภาพเริ่มต้นนะครับก็คือปรับเป็น สามสิบ เฟรมแล้วก็สามารถเล่นได้กลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่าจังหวะที่ตี monster เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยปรับได้นะครับก็คือมันเล่นได้ลื่นๆนะครับเก็บเลเวลได้นะครับหรือว่าจะเป็นไปเมืองอื่นลง dungeon ต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันเล่นได้นะอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยในจังหวะที่เอฟเฟกต์มันอลังการจริงๆนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่เล่นเกมมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้รับถึงความร้อนเลยนะการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโออาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับสำหรับในเรื่องของภูมิอุ่นๆนะครับในด้านของการใช้งานกลางแจ้งนะแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องการเล่นเกมการจัดการความร้อนของเขาได้ดีมากนะครับและที่สำคัญตัวนี้ยังมีโหมด X Arena มาให้เหมือนกับ Infinix รุ่นอื่นๆนะครับโหมดนี้ก็จะเป็นการปิดการแจ้งเตือนเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆในเรื่องของเกมนะครับแล้วก็การจัดการต่างๆนะครับดูแบตเตอรี่แบตเตอรี่ต่างๆมีมาให้ครบเหมือนเดิมตามที่ Infinix เคยทำไว้ตามมาตรฐานของเขาเลยนะครับโดยรวมเนี่ยเล่นเกมถือว่าใช้ได้เลยนะมาพูดต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับตัวนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus แผงหน้าจอตัวนี้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับค่า refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้สามารถปรับค่า refresh rate ได้นะครับเป็น หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็สามารถให้มันปรับเองอัตโนมัติได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะโดยรวมๆเนี่ยเรื่องของหน้าจอผมว่ากลางๆแล้วกันนะครับในเรื่องของสีสันเนี่ยถ้าเทียบกันใน ไอ พี เอส ก็ถือว่าสีสันใช้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของค่า refresh rate แน่นอน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ลื่นๆสบายๆอยู่แล้วไทฟีดได้อย่างสบายใจนะครับดู YouTube ได้ที่ Full เอช ดี นะครับแล้วก็สามารถดู Netflix ได้เต็มความละเอียดที่ แอล วัน เลยนะครับถามว่าเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับก็ดูได้สบายๆนะครับใครที่เป็นสายสื่อดูคอนเทนต์นะครับตัวนี้ก็ดูได้แต่ในเรื่องของความมืดต่างๆแน่นอนครับสีดำนะครับของ ไอ พี เอส เนี่ยก็อาจจะสู้ของ AMOLED ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าดูซีรีส์ดึกๆดื่นๆเนี่ยผมแนะนำให้เปิดไฟดูดีกว่านะครับไม่ใช่เฉพาะจอ แอล ซี ดี นะจอ AMOLED ก็ด้วยเช่นกันนะครับมันจะทำให้แบบว่า save สายตาได้ดีพอสมควรเลยนะครับส่วนเรื่องของการใช้งานกลางแจ้งเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ผมมองว่าการใช้งานกลางแจ้งเนี่ยกลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่าความสว่างของเขาเนี่ยให้มาที่ ห้าร้อยแปดสิบ nits นะครับถ้าเกิดว่าแดดแรงจัดจริงๆเนี่ยอาจจะสู้ได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเรื่องของลำโพงนะครับจากที่ต่อจากเรื่องสื่อเมื่อกี้นะลำโพงตรงนี้จะเป็นลำโพงคู่นะครับแบบ High Res ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้จูน by เจ บี แอล นะครับคุณภาพผมมองว่าโอเคนะไม่เชื่อก็ลองไปฟังดูนะครับ まあな。
っていうかさっきの何？笑っちゃったんだけど。
ไม่เคยคิดว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะเกิดกับฉัน Do you believe in me?
Paul Atreides is still alive.
ประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมว่าเฮ้ยใช้ได้เลยนะครับต่อให้เขาเนี่ยไม่ต้องใช้ เจ บี แอล Tune นะครับคุณภาพของเสียงก็ถือว่าคุ้มใน rate ราคานี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลือกได้ เจ บี แอล ของเขาเนี่ยหนักแน่นกว่านะฮะส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยแถมมาให้นะครับในซีรีส์ตระกูล Hot ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นคือการกันน้ำกันฝุ่นแบบกระเซ็นนะครับตัวนี้รองรับที่ ไอ พี ห้าสิบสาม เลยก็ถือว่าเป็นมือถือใน rate ราคา หกพัน บาทที่กันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยเออถือว่าคุ้มนะครับแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นการกันน้ำกระเซ็นก็ตามนะครับอย่างน้อยก็ช่วยโทรศัพท์เราได้ประมาณหนึ่งเลยนะฮะโอเคมาต่อกันที่อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เพราะตัวนี้ให้ความจุแบตเตอรี่มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอ้โหค่อนข้างที่จะอึดนะครับไม่รู้ว่าเขาจะทำไปแข่งกับใครนะครับใน rate ราคานี้น่าจะไม่มีแบตเตอรี่ที่อึดกว่านี้อีกแล้วนะครับผม หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยถือว่าเป็นความจุที่เยอะมากแต่เทียบกับน้ำหนักเนี่ยโอ้โหถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับส่วนตัวผมมองว่า หกพัน มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ยอึดใช้ได้นะครับเมื่อเทียบกับตัวเครื่องแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าแบต หกพัน อยู่ได้ทั้งวันแน่นอนนะครับเผลอๆได้อยู่ถึง สอง วันเลย ถ้าเกิดว่าแบบไม่เล่นเกมหนักจนเกินไปหรือว่าดูซีรีส์ยาวจนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะครับแถมมาให้ในกล่องเลยนะผมมองว่าอย่างนี้นะครับผม Infinix Gen ก่อนๆนะครับเป็น สิบแปด วัตต์โดยประมาณก็ถือว่ายอมรับได้นะครับแต่ว่าในยุคนี้แล้วเนี่ย สิบแปด วัตต์เนี่ยอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับขั้นต่ำเนี่ยสัก ยี่สิบห้า วัตต์กำลังดีนะครับแต่ สิบแปด วัตต์ก็ดีกว่าไม่ให้มาเลยนะครับดีกว่า สิบ วัตต์ทั่วๆไปแล้วกันนะครับมาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมา สอง ตัวนะครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกกับ เอ ไอ Camera มาอีกหนึ่งเลนส์นะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลโหมดต่างๆของทาง Infinix เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเพราะว่ามีครบทุกโหมดเหมือนกันตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยยันปัจจุบันนะครับก็จะมีโหมดภาพถ่ายกลางคืนนะครับประสิทธิภาพตอนกลางคืนนะนะมีการถ่ายวิดีโอมีโหมด เอ ไอ Camera มีโหมดบุคคลแล้วก็มีโหมด Beauty ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะสามารถปรับต่างๆได้หมดเลยนะครับก็จะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะอย่างโหมดบุคคลเนี่ยก็สามารถปรับแต่งค่า F ต่างๆได้นะครับหรือว่าจะเป็นโหมด Beauty ก็ปรับต่างๆได้หมดครับคันไม่ว่าจะเป็นตาโตคางผิวเนียนปรับได้หมดเลยนะฮะส่วนเรื่องของประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นสีดูสดมากยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะการถ่ายภาพอาหารอะไรแบบนี้เมื่อเทียบกับ gen ก่อนนะครับผมรู้สึกว่ามีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะส่วนการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนเนี่ยอันนี้ผมยังรู้สึกว่ายังเหมือนเดิมนะครับยังเฉยๆอยู่ยังไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นนะครับโดยส่วนตัวผมชอบโหมดปกติมากกว่านะครับเพราะว่าสีมันสดดีแต่ว่าเรื่องของ contrast ความคมอะไรต่างๆตัวนี้เนี่ยเงามันจะชัดเป็นพิเศษอ่ะเวลาเราถ่ายแบบหน้าคนเนี่ยโซนจมูกหรือว่าแบบคิ้วหรือว่าเส้นผมอะไรต่างๆนะครับจะดูเน้นเงาเป็นพิเศษโดยเฉพาะการถ่าย landscape นะครับถ่ายภาพวิวอะไรแบบนี้เงาก้อนเมฆมันจะชัดมากเลยเพราะว่า เอ ไอ มันจะแบบ boost ให้อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนการถ่ายเซลฟี่นะครับแปดล้านพิกเซลของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะเพราะว่ามันมีโหมดต่างๆเหมือนกับกล้องหลังเลยที่สำคัญ skin tone ดูดีขึ้นนะครับมีความอมชมพูเพิ่มนิดหน่อยนะฮะแล้วการถ่ายวิดีโอเนี่ยทั้งคู่ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับถ่ายได้ที่ สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยผมมองว่าเฉยๆแล้วกันผมส่วนตัวผมไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นนะครับ
พันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ของ Infinix Hot สามสิบ นะครับ ลองซูมดูครับ เราจะไปซูมที่ป้ายตรงนั้น ชึบ สอง เค สามสิบ frame rate ของ Infinix Hot สามสิบ ห้า จี ครับ ประมาณนี้เลย มาดูโหมดวิดีโอคู่ของตัว Hot สามสิบ กันครับ สามารถสลับกล้องได้ อ่ะ เราจะไปอยู่ข้างบนข้างล่าง มันสามารถปรับได้ด้วยนะ แล้วผมก็โอเค อยากจะกลับมาพูดว่า เออโอเค เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆ จะเป็นในมือถือที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมการใช้งาน แล้วก็เน้นแบตเป็นหลักนะครับ แล้วก็เรื่องของกล้องอาจจะไม่ได้เน้นมากขนาดนั้น ปัจจุบันนะครับเจ้าตัว Infinix Hot สามสิบ ห้าจี ตัวนี้นะครับก็จะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ เฉพาะช่องทาง Banana นะครับ แล้วก็เป็น True Shop by คอม เซเว่น เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ราคาเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะครับกับสเปคต่างๆ แล้วเนี่ยถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับ ใครคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย แต่ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ ให้พวกเราด้วยนะครับ ฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะฮะ YouTube Facebook Instagram Twitter นะครับ TikTok ไปติดตามให้หมดเลย เพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ คลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream แล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนแล้วกัน